สวัสดีค่ะบันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราสองสาวค่ะอุ้ยพรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้วนะจ๊ะแต่ว่ามาอัปเดตข่าวบันเทิงก่อนค่ะ
อืม
กับเรือนขวัญแล้วก็แจ๊กกะรีนนะคะ
แน่นอนแม่แม่เห็นมือถือแบบนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวถึงช่วงเวลาที่
โอ้โห ค่ะ
คิว อาร์ Code ขึ้นหน้าจอรายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ
อืม
หนูจะเรียกแม่นะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ ชาร์จแบตไว้ให้เต็มนะคะ แล้วก็เตรียมสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะคะแต่ว่าข่าวแรกไม่พูดถึงไม่ได้
ใช่จ้ะ อืม ค่ะพี่แจ๊ค
สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาคุณผู้ชมล่าสุดกลับมาตึงเครียดอีกครั้งนะคะ
อืม
เราก็ได้รับรายงานข่าวหลายอย่างค่ะ เขาบอกว่าที่ชายแดนเนี่ยค่ะ ตอนนี้กัมพูชานำรถถังหนึ่งคันเข้ามาประชิดตรงข้ามช่องตาเท่านะคะ
ว้าย ค่ะ
ทางขึ้นเขาพระวิหารเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพสิค่ะ
เออ ๆๆ
คือคือมาจริงๆอ่ะแล้วมันห่างจากไทยอ่ะเพียงแค่สามร้อยเมตรอะค่ะ แค่ได้ยินข่าวนะคะ พี่ยิ่งยงยอดบัวงามแกถึงกับเครียดค่ะใจหนึ่งก็โกรธทางฝั่งนู้นนะคะ
อืม
ยั่วยุไทยไม่หยุดไม่หย่อนโซเชียลบ้างคนนู้นคนนั้นคนนี้บ้าง
อืม
อีกใจหนึ่งก็เป็นห่วงความปลอดภัยของทางทหารแล้วก็พี่น้องชาวไทย
ค่ะ
คนชายแดน คนบุรีรัมย์คนศรีสะเกษคนสุรินทร์คุณผู้ชมอพยพกันอีกแล้ว
ค่ะ
ไม่รู้มันต้องเสี่ยงไปถึงวันไหนอะค่ะ ใดๆนะคะ พี่ยิ่งยงบอกว่าถ้ามีโอกาสกลับไปเอาข้าวของแล้วหอบกำลังใจไปให้ชาวบ้านเนี่ยพี่จะไปเลยค่ะ รวมไปถึงพี่น้องทหารนะคะ ใจหนึ่งพี่ยิ่งยงเนี่ยแกบอกว่าพี่แทบอยากจะวางไม้ละไปยืนอยู่ข้างทหารไทยแล้วก็ช่วยสู้รบไปเลยเอาฟังเสียงแกหน่อยค่ะ
อืม
เหมือนว่าตัวเองเนี่ยมันมีปัญหาในในพรมแดนหรือมีการปะทะกันแล้วก็อยากจะหยุดร้องเพลงแล้วก็ไปแนวหน้ารอดูสถานการณ์ของชายแดนถ้าสงบวันนั้นก็ไปก็เจอน้องๆเอาก๋วยเตี๋ยวไปแจกให้พี่น้องทหารได้ทานกันแล้วก็ไปเจอน้องๆอยู่ที่ใน บ้านหนองจานน่ะก็เลยให้ฝากก๋วยเตี๋ยวให้น้องๆไม่ได้ทานกันที่พรมแดนเลย
อ๋อค่ะ
คุณผู้ชมอีกคนหนึ่งละกันนะคะ นักแสดงอารมณ์ดีอาวุโสอาเป็ดเชิญยิ้ม
ค่ะพี่
ตอนนี้อารมณ์เสียแล้วค่ะติดตามข่าวสารทุกวันทุกวัน
อืม อืม
แล้วรู้สึกว่ามันมันโมโหอะ
ค่ะคุณ
อารมณ์เสียแล้วก็รำคาญมากนะคะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเราอุตส่าห์ใจดี
อืม ค่ะ
ใจเย็นใจดีใจงาม ไม่ทำร้ายเด็กๆ
อืม
คนชลงคนชราพระสงฆ์พระสงฆ์จริงไม่จริงเราก็ไม่ทำร้ายเขาค่ะ
อืม
แต่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยังคอยเอาคนแก่บ้างเอาเด็กบ้างมาคอยยั่วยุทหารไทยตลอดดูภาพคุณผู้ชม
เอาปะ เอาประชาชนมาเป็นโล่
คือสามสี่วันติดอ่ะเออมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็ยื้อกันไปยื้อกันมาค่ะ
อืม
อยากจะฝากนะเป็ดบอกอยากจะฝากและอยากจะวิงวอนไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องด้วย ช่วยทำอะไรที่มันเด็ดขาดไปเลยแกพูดแทนใจทุกคนนะ
เออ ค่ะ
ประกาศให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ไปเลยว่าเรามันคือราชสีห์
เออ
เราไม่ใช่แมวไม่แบวแล้ว
อืม
มันจะมาทำอะไรอย่างนี้กับประเทศไทยเรามันทำไม่ได้เอาฟังเสียงอาเป็ดแกหน่อยค่ะ
อืม
ผมก็ตามดูอยู่นะตาม ใช่ตามดูด้วยความรำคาญนะ เอ้ยตามดูแล้วมันต้องพูดคุณจริงๆเอ้ยจริงๆต้องหวดสักทีมันทีเดียวเลยใช่ไหมแล้วปิดด่านถาวรเลยจบเลยบางทีมันต้องเขียนเสือให้งัวกลัวเพราะเราสิงโตเราไม่ใช่แมวทำอะไรก็ได้แต่ที่เราอยากจะเคลียร์ให้เขากลัวบ้างให้เขารู้ว่าเรามีการตอบโต้บ้างให้กูได้รู้ว่ากูก็คือ ราชสีห์นะเว้ยเฮ้ยไม่ใช่มึงมาคิดว่ากูเป็นแมวเชื่องเชื่องที่มึงจะมาอะไรกับกูได้เป็นกำลังใจทุกคนเลยนะครับผม ก็ก็ ถ้ามีกำลังก็อยากจะไปช่วยนะครับถ้ามีโอกาสก็คงได้ไปกัน
นะคะก็อย่างที่ทราบกันตอนนี้สถานการณ์ก็กลับมาตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เอาใจช่วยจริงๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทหารเอ่ยประชาชนเอ่ยอู้ยตอนนี้อพยพกันออกมาแบบมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงกันอีกรอบแล้วอ่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยข่าวต่อไปนี้ก็ยังไม่พ้นจ้ะก็นี่แหละค่ะอยู่ที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยคุณผู้ชม
อืม อืม ค่ะ
บอกเลยว่าตอนนี้นะคะมีข่าวลือออกมาว่าอุ๊ยกำลังทหารเนี่ยเขากำลังเตรียมหรือเปล่ากำลังเตรียมปะทะหรือเปล่า
เออมันจะปะทะอีกรอบไหมนะอืม
เออทำเอาชาวบ้านเนี่ยขวัญผวาเลยคุณผู้ชมบางครอบครัวเนี่ยต้องรีบอพยพย้ายมาอยู่ในที่ปลอดภัยเลยค่ะเอาไปดูกันหน่อยคนด่านหน้าค่ะก็เครียดขนาดไหนนะคนแนวหลังนะเครียดไม่แพ้กันอย่างนักแสดงเจ้าบทบาทค่ะพี่พิมพันธ์ค่ะบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เปิดไทยรัฐทีวีแม้ติดตามข่าวทุกวันแล้วมันเครียดเครียดขนาดไหนคุณผู้ชม
อืม
มันเครียดเครียดจนร้องไห้อะ
ดูข่าวไปร้องไห้ไปอ่ะ
สงสารพี่ทหารแล้วก็ชาวบ้านชายแดนที่ต้องเดือดร้อนคุณผู้ชมค่ะซึ่งพี่พิมพานเองค่ะก็เป็นหนึ่งในอาสาสมัครกู้ภัยหากมีโอกาสก็อยากลงพื้นที่ไปกอดชาวบ้านแล้วก็ไปส่งกำลังใจให้เหล่าทหารหารถึงที่เลยค่ะ
พิมพ์อ่านแล้ว บางทีพิมพ์อ่านแล้วพิมพ์รู้สึกมันหม่นหมองจังเลยอ่ะพิมพ์พยายามเลี่ยงเพราะว่าพิมพ์ก็เหมือนแบบเครียดแล้วก็ เหมือนอ่านข่าวพวกนี้พิมพ์จะร้องไห้ พิมพ์ไม่ค่อยอยากอ่านแต่ว่าถามว่าพิมพ์ช่วยในด้านอื่นๆไหมก็ ก็ถ้าคือเราเราเป็นอาสาสมัครปอเต็กตึงอยู่แล้วถ้ามีโอกาสเขาจะมีไปไปเยี่ยมทหารด้วยแต่ยังไม่ได้มีโอกาสเดินทางคิดว่าสักวันหนึ่งคงจะต้องไปให้กำลังใจเขาถึงที่นั่นต้องแบบต้องขอบพระคุณอย่างนี้เลยดีกว่าที่ เขาเสียสละเนาะเสียสละแล้วก็ปกป้องประเทศก็อยากเป็นกำลังใจให้
เออใครที่ได้มีโอกาสไปให้กำลังใจถึงด่านหน้าอันนี้เราก็ต้องขอฝากใจไปด้วยละกันส่วนไม่เป็นไรค่ะคนอยู่แนวหลังอย่างเราก็ให้กำลังใจนะคะพี่พิมพ์ก็ติดตามข่าวแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะก็อย่าเครียดจนเกินไป
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช
หากิจกรรมอย่างอื่นทำด้วยนะคะเอาคุณผู้ชมทางด้านพระเอกสายลุยคุณเข้มหัสวีค่ะซึ่งเป็นคนอีสานนะดูข่าวแล้วมันมันอึดไอมันอึดอัดใจจริงๆเออ
่ อืม อึดอัดเอออึดอัดใจ
ไหนจะมีรถถังเนี่ยบุกมาประชิดอีกข่าวลือฝั่งโน้นก็ยิง sniper อีกโอ้โหมันวุ่นวายไปหมดคุณผู้ชมหากเป็นไปได้นะเข้มเนี่ยอยากจะให้สถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ยนะมันคลี่คลายลงไป
อืม
ทหารและชาวบ้านเนี่ยที่อยู่ชายแดนจะได้กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติค่ะ
ติดตามข่าวอยู่เรื่อยๆก็ก็เป็นห่วงพี่น้องบ้านเราแหละที่ที่ต้องไปคอยเฝ้าระวังอะไรเงี้ยครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ ที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่ารั้วของชาตินะครับคือคือก็อยู่ด้วยความเสี่ยงจริงๆแหละก็อยากให้ทุกคนแบบคอยแบบให้กำลังใจหรือว่าอะไรที่แบบ ช่วยส่งไปให้กำลังใจกันได้หรือบรรเทาในเรื่องของจิตใจได้ดีก็อยากจะให้ทุกคนส่งกำลังใจไปให้เยอะๆ
อืมค่ะ
ที่สำคัญอยากให้ติดตามข่าวจริงนะคะผ่าน
จ้ะ
Thairath ทีวีหรือว่าช่องทางโซเชียลของ
อืม
Thairath เรานี่แหละเพราะว่าตอนนี้มันก็มีข่าวนู่นนั่นนี่มาแล้วชาวบ้านก็ตกใจตกอกใจไงว่าจะจริงหรือเปล่าเนาะ
ใช่แล้ว อืม ค่ะ เออใช่ แล้วก็ข่าวที่มันเป็นกระแสปลุกปั่น
ค่ะอืม
อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมขา
อืม
อันนั้นก็อย่าดีกว่าเนาะ
ใช
อยู่กัน่แบบสงบ ๆ ดีกว่านะคะ
ค่ะอ่ะ อีกหนึ่งข่าวนะคะเราก็ตามติดมาตลอดนะคะเราต้องบอกว่าส่งความห่วงใยให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะที่อยู่ในบริเวณที่ถนนทรุดเนาะหน้าโรงพยาบาลวชิระเนี่ยค่ะ
อืม โอ้ พี่แจ๊ค
คือก็หลายวันแล้วนะคะ
เนาะ
แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะดินมันจะทรุดลงอีกหรือเปล่านะคะหลายคนก็เป็นห่วงเพราะว่ามันอยู่ตรงโรงพยาบาล
ค่ะ ใช่
เป็นห่วงผู้ป่วยคุณผู้ชม
อืม
ผู้ป่วยในรักษาตัวอยู่ภายในโรงพยาบาลนะคะและหมอกล้องสรวิทย์ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นคนที่ส่งกำลังใจให้กับแพทย์ที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทำงานเสี่ยงมากนะ
ค่ะ เออเนาะ
เจ้าตัวเปิดใจเลยนะคะว่าในฐานะที่เป็นหมอเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงมากเพราะว่ามันไม่ใช่แค่คนที่ต้องดูแลนะ
อืม
มันเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์
ค่ะ
ถ้าสมมติสมมตินะสมมติสมมติมันทรุดเข้ามาอย่างเงี้ย
เออๆ ๆ อืมๆนั่นน่ะสิ
เราจะเอาของออกมายังไงแล้วแต่ละอย่างราคาแพงทั้งนั้นนะคุณผู้ชม
เออ เนาะ
ทีเนี้ยพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายคนก็เปรียบเทียบกับประเทศญี่ปุ่นนะคะบอกว่าเขาเคยเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันนี่แหละจัดการซ่อมภายในแค่เจ็ดวันหมอกล้องก็ตอบประเด็นนี้ด้วยนะคะว่า
อืม
เอาจริงๆไม่อยากให้เปรียบเทียบกับประเทศญี่ปุ่นเพราะบ้านเขาเนี่ยต้องรับมือกับแผ่นดินไหวอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ เออ
ถ้าถามว่าหนึ่งปีนะที่ทางไทยในการที่จะซ่อมแซมให้มันกลับมาเนี่ยมันนานเกินไปไหมหมอกล้องบอกนะคะว่ามันนานแหละแต่มาตรฐานบ้านเราก็ไม่เท่ากับบ้านบ้านทางบ้านเขาญี่ปุ่นนะคะ
อืม อืม ค่ะ
แต่ก็ยังดีที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ส่งผลกระทบเยอะนะคะไปฟังเสียงหมอกล้องพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
อืม
คือเป็นเป็นห่วงเพราะว่าสมมุติว่าพวกเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะพวกเรายังหนีได้ คือพวกเราหนีได้ยังไม่รู้จะหนีทันหรือเปล่าเลยอะครับแต่ว่าตรงนั้นน่ะมีคนไข้แล้วก็ที่สำคัญคืออุปกรณ์น่ะ มันก็และอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องมือมันแต่ละอย่างมันมีราคาสูงหมดแล้วก็การเคลื่อนย้ายคนไข้เหมือนอย่างเอาอย่างอย่างตอนที่แผ่นดินไหวอะครับ ยังทุลักทุเลเลยครับอันนี้ผมว่ามันหนักกว่าแผ่นดินไหวอีกอะทุกคนคงอยากให้มันเร็วอะแต่ถ้าเกิดว่ามันเร็วแล้ว มันไม่ปลอดภัยอะ ก็ไม่รู้เนาะบ้านเราอ่ะ มันก็คงจะเทียบมาตรฐานกับญี่ปุ่นก็ต้องพูดตามตรงว่า อ่ะพวกเราก็ตอบกันเองได้ว่ามันเท่ากันไหมอะครับด้วยเทคโนโลยีเนาะถ้าคนญี่ปุ่นทำกับเราทำณวันนี้ผมก็ยัง คิดว่ามาตรฐานเราก็คง ไม่เท่าเขา
นะคะ ก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์ตลอดนะคะอืม
ค่ะ แต่เชื่อว่าคนเก่งๆ คนดีๆในประเทศไทยมีเยอะนะคะ
ค่ะ
มีพอมีปัญหาเนี่ยก็มีการช่วยกันคุณผู้ชมค่ะเนี่ยแหละปัญหาหลุมยุบปัญหาชายแดนและปัญหาน้ำท่วมล่ะ
อืม โอ้โฮ หลายพื้นที่ตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากจริงๆ
ก็ต้องอัปเดตกันนิดนึง ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะวันก่อนนี่แม่คุณ Nadech Kugimiya นะคะ แชร์รูปบ้านน้ำท่วม
แม่แก้ว เออ ที่ขอนแก่น
แม่แก้วบอกอุ้ยน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วคุณผู้ชมค่ะเราก็เลยขออัปเดตนิดนึงละกันณเดชน์เป็นไงบ้างเอ้ยบ้านณเดชน์ก็น้ำท่วมเหมือนกัน
อืม เออ
เออเมื่อวันก่อนค่ะแม่แก้วเนี่ยเขาออกมาโพสต์คลิปอธิบายแบบละเอียดยิบเลยนะแฟนคลับหลายคนก็เป็นห่วงเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่เลยซึ่งตัวณเดชน์เองค่ะก็บอกว่าอุ้ยน้ำท่วมทุกปี ก็ชินแล้วเหมือนกันเออเพราะบ้านขอนแก่นมันท่วมทุกปีเลยครับครั้งนี้คือพื้นที่ที่หลังบ้านเขาเนี่ยถมที่นาพอดีเลยพอฝนตกปุ๊บนะน้ำมันก็ระบายไม่ทันไงทำให้ท่วมแบบที่เห็นนั่นแหละแต่ผ่านไปแค่
อืม อืม
สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยน้ำก็แห้งหมดแล้วนะณตอนนี้ค่ะบ้านเนี่ยก็ไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดนะเพราะว่าทุกหลังในหมู่บ้านเนี่ยเขายกสูงกันหมดแล้วจ้า
ท่วมทุกปีครับคือฝนตกหนักที่ขอนแก่นไม่ไม่ไม่เข้าครับเพราะว่าบ้านยกสูง ยกสูงมาแล้ว ใช่ใช่ไม่ยกยกสูงมาตลอดครับใช่ครับ ก็เลยโชคโชคดีก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่กำลังประสบอุทกภัยอยู่ตอนนี้นะครับผมก็ ดูแลกันครับอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือครับแล้วก็ที่สำคัญ อยากให้ทุกคน รักษาชีวิตเป็นสำคัญเป็นหลักครับผมข้าวของสิ่งของมีค่าบางอย่างก็ถ้า สูญเสียไปก็ หายใจเข้าหายใจออกครับทำใจมานิดนึงครับผมอย่างน้อยเราก็ยังมีคนข้างๆยังมีชีวิตยังมีอะไรอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ณเดชน์ก็ส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกพื้นที่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นณเดชน์เนี่ยเขามาบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องใหม่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยค่ะปากิ๊กหรือว่าซูโม่กิ๊กที่เรารู้จักเนี่ยแกกลับมาเล่นหนังในรอบสิบปีเลยนะ
อืม โอ้ยดีใจจัง
แต่เจอป่ากิ๊กตกใจยี่สิบสอง
เออ
กันยายนเพิ่งวันเกิดครบรอบ หกสิบสอง ปีไปแกบอกว่าแกพูดให้สัมภาษณ์บอกว่าวันเกิดป๋าที่ผ่านมาพึ่งเลยพึ่งจองที่ดิน
ค่ะ ฮะ
สำหรับฝังตัวเองแล้วจ้ะ
เฮ้ยป่าก็รีบไปเปล่า
เฮ้ย เราก็ตกใจป๋าเป็นอะไรอ่ะเพราะว่าป๋ากิ๊กคือหลานสาวแกก็น่ารักอ่ะน้องแสน่ดีนะคะ
ใช ค่ะ
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะคือนักข่าวเดี๋ยวไปเจอป๋ากิ๊กในงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่เล่นกับณเดชน์นี่แหละค่ะนะคะหายไปนานแบบนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วป๋ากิ๊กป่วยหรือเปล่า
อืม เออ
ป๋าบอกว่าโอ้ยไม่ต้องห่วงนะคนสูงวัยเนี่ยค่ามันเยอะค่าตับค่าไตค่าน้ำตาลเนี่ยค่ะมันเยอะก็จริงแต่ไม่ได้สูงจนน่ากังวลนะคะ
อืม <laughs> อ๋อ ค่ะ อืม
อีกอย่างนะคะป๋าบอกว่าป๋ามีเขาเลยคติในการใช้ชีวิต
ว่ายังไง
ให้มันมีความสุขทุกวันอย่าไปคิดมากนะคะจะได้อยู่กับหลานนะคะน้องแสนดี่ไปนานๆเนี่ยแหละค่ะ
อืม คะ อืม
ถามว่าอยากมีหลานเพิ่มไหมนะคะเราเออป๋าบอกว่าจริงๆมาถามป๋าไม่ได้
อืมอืมอืมยังไงยังไง
ต้องถามลูกชายลูกสาวเออลูกสะใภ้เขานะ
เออลูกสะใภ้
เออเขาเป็นคนปั๊มอะนะเออ
โอ้ย
แต่ถึงแม้ว่าจะใช้ชีวิตแบบสบายไม่เครียดยังไงนะคะป๋ากิ๊กบอกว่า วันหนึ่งคนเราก็ต้องจากไปก็ต้องตายนะคุณผู้ชมเป็นสัจธรรมนะคะและด้วยที่ตัวเองนับถือศาสนาคริสต์นะคะศพต้องถูกฝังตอนนี้ก็เลยไปซื้อที่ดินจองเตรียมทำหลุมฝังศพตัวเองไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่ากลัวจะได้ที่ไม่ดีเออฟังเสียงแกหน่อยค่ะ
อืม เออ อืม ค่ะ เออ
เฮ้ยคนเราต้องเตรียมนะ คือมันเวลาเราเหลืออีกไม่มาไม่นานแล้วเออสักวันหนึ่งเราก็ต้องตายเปล่าวะ เออแล้วผมเป็นคริสต์ไงผมก็ต้องไปจองเปล่าวะก็ต้องไปจอง ผมก็ต้องไปจองหลุมอ่ะจุดที่มันเต็มนะ เดี๋ยวที่มันเต็มบ้าบอไปอยู่ริมนู้นไม่เอา เออเราก็ต้องได้ตรงนี้ ต้องเลือกจองทำเลก่อนต้องเลือกที่เหรอไปเลือกที่ เลือกที่มึงมึงซื้อหมู่บ้านมึงไม่มึงไม่จองมึงนั่น ไม่หรอกโอ้โหมึงก็ต้องตายมึงจะอยู่ค้ำฟ้า